ค่ะ ตอนนี้เราจะมาเล่นฉลามงับมือ part 2กันนะคะ นี่ใส่ฐานแล้ว นี่คือแบบใส่ฐานแล้ว part 2 part 2นี่ก็ไอ้ part 1 part 1ไม่ใช่ part 2 part 1ก็คือ part 1 part 1นั่นแหละค่ะนี่เดี๋ยวนี่น้องคิดถึงนะคะ ช่องอรรถสิทธิ์ สิงห์คามนี่คือช่องของน้องอรรถสิทธิ์ สิงห์คามนะคะ นี่คือพี่แขกรับเชิญค่ะชื่ออะไรครับ
ชื่อบีเอ็มครับ อนุชาขี้เป็นแรงครับ
<laughs> ชื่ออนุชาสีลีแรงแต่ไปชื่ออนุชาขี้เหม็นแรง มาเดี๋ยวเราตอนนี้เราจะมาเล่นกันเลยนะคะ คือแบบมันมีเสียงอ่ะ
มาเห็นปากมันด้วย
นี่ดูข้างใต้ตรงนี้ โห นี่นะคะ ตรงนี้นะคะ นี่
พี่หนึ่งพี่หนึ่ง
เดี๋ยวขอจับมันไว้ก่อนนะคะเอาให้น้องหนูเล่นนะคะเพราะ
เอ้ย
ดูนะงอบอล
ฮะ เดี๋ยวพี่หนึ่งห้ามกด
แล้วล่ะ จังอยู่ในห้องเหรอมาแล้ว เดี๋ยวเราจะไปรีวิวที่อื่นนะคะ รีวิวที่อื่น รีวิวตรง นี้ ต้องจับฉลามนี่ก่อนเดี๋ยวจะไปเอาของเล่นที่เหลือมา
สวัสดีสวัสดี
มาแล้วค่ะส่งเสร็จแล้วค่ะ แล้วนี่ถึงจะมีอยู่ตรงนี้แหละค่ะ ปากมีสองนี้มีตัวนี้มีตัวสองแบบใช่ไหมคะนี่ตัวนี้คือ ตัวนี้นะคะนี่ นี่นะคะ นี่ค่ะ นี่ตัวธาตุใบไม้ เดี๋ยวเพิ่งใส่ปีก อันนี้นะคะเป็นธาตุไฟ
ใส่เลย
ธาตุฟ้าค่ะ มองหน้าหน้า เดี๋ยวจะใส่ เดี๋ยวนี่จะรีวิวปีกด้วยค่ะนี่ปีกของตัวนี้ค่ะนี่ สวยใช่ไหมคะ นี่ ไม่เห็น ของตัวนี้นะคะเดี๋ยวจะใส่ปีกนะคะใส่ปีกของตัวสีฟ้าก่อน
โอ้ย แล้วก็
โอ้ยเพิ่งเอาบักหลามมานี่นะคะพอใส่แล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะคะโอ้ สวยใช่ไหมคะ เราจะใส่ให้ตัวนี้นะคะ นี่นะคะคือสองตัวนี้เองค่ะ ได้สองแบบ ว้าว เดี๋ยวจะ
กินคนกินคนเลยเองกินคน
เดี๋ ยวพี่ถึงอยู่ นี่นะคะจะเอาตังไปตรงตักนี้แล้วก็ ผลมันกิน อย่าไปสูดดมสิมันอร่อยตรงไหน หน้าหันหน้าลงมาถ้ามันมานั่งไกลๆ
สวัสดีครับผมชื่ออนุชาสีแดงนะครับที่เหม็นแรงด้วยนะ
นี่นะคะนี่นะคะ
นี่ครับพี่นะครับนี่ครับนี่นะครับนี่นะครับ
อุ้ย ยัง นี่นะคะเขาจะให้
งับ
โอ้ยขาควานี่นี่ขาควา ขาของ ที่พระเจ้าฝากมา ยำยำยำอร่อยจังครับเฮ้ยอย่าเอาเรานะเราก็เป็นนางฟ้าเหมือนกันนะ เอ้ยขาติดนี่ ขาติดนะคะ ฉันไม่มีวันก่อยก่อยก่อยกองก่อย
ก้องไก่ก็ก้องไก่ก็
หัวเธอ นี่นะคะมัน เอ้ยทำอะไรกับมันน่ะ จิกดีจิกดีจิกดีฮ่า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  เฮ้ยฉันจะออกได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวจะให้น้องเจ๊กระดี่มันช่วยนะคะเดี๋ยว ฮ่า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 เฮ้ยฉันไปช่วยนะ เย้ออกมาได้แล้วนะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบตัวไหนฉลาม นางฟ้าตัวนี้หรือนางฟ้าตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคะหรือคอมเมนต์บอกว่าชอบตัวไหนชอบตัวฉลาม หรือชอบตัวสองตัวนี้นะคะ
โอ้ย
เดี๋ยวคลิปหน้าลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน
สวัสดีครั บ
ก็
สวัสดีค่ะ
เอาไปขอพูดหน่อยนะคะสำหรับคลิปนี้นะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะใครชอบคลิปนี้
สวัสด
ก็
ี
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
ส วัสดีครั
กด แชร์กด Subscribe
บ
เดี๋ยวนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ